ก็ที่ปีใหม่ที่พี่พี่ปีใหม่ขอมาครับ ก็เขาต้องการให้พนักงาน ไม่เห็นราคาทุน เนาะผมไม่รู้ว่าหมายถึงพี่หรือว่าคนอื่นหรือเปล่า แต่คนที่ ต้องจัดการเกี่ยวกับ Master Data หรือว่าการรับเข้าเนี่ย ต้องเห็นราคาทุน ยังไงก็ต้องเห็น หมายความว่าถ้าพี่นกต้องทำเรื่องนี้พี่นกต้องเห็นราคาทุนห้ามไม่ได้เนาะ แต่ระบบจะแยกได้อย่างนี้เลยคือ สมมุติว่าถ้าเป็นรหัสพี่ใหม่หรือว่า พี่นกอ่ะ จะเข้ามาที่ระบบสินค้าและบริการกับควบคุมคงคลังได้ ซึ่งสอง สองฟังก์ชันเนี้ย จะทำให้เราเห็นราคาทุน แต่ถ้าเป็นรหัสของพนักงานทั่วไปนะครับ ที่ต่ำกว่าพี่นกหรือว่าต่ำกว่าเรานะ เขาจะไม่เห็น ปุ่มอะไรเลย คือเขาเข้าไปข้างในไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้คือเขาจะไม่เห็น แต่ถ้าจะบอกว่าให้พี่นกเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เข้ามาได้จัดการนู่นนี้ได้ แต่ไม่อยากให้เห็นราคาทุน อันนี้ทำไม่ได้
ต้องใช้ เอช คิว
อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ยังไงก็เห็น แต่ถ้าใช้
ต้องใช้คิว
เอชคิว
แล้วก็ซ่อนซ่อน
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม